เป็นพระ บางขุนพรหมนะครับให้ชมกันนะครับ เราก็จะไล่จาก ทั้งหมด8องค์นะครับนี่ก็มีปั๊มตายางนะครับปั๊มตายางตายางนะครับ ตายางนะครับ ก็ ปั๊มตายางอยู่หลายองค์นะครับ4องค์นะครับและไม่มีปั๊มตายางอีก4องค์นะครับ เราก็เลยมาดูกันเลยนะครับว่ามี รุ่นไหนกันบ้างนะครับมีองค์ไอพิมพ์ไหนกันบ้างนะครับ ครับองค์นี้นะครับก็จะเป็น พิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้นะครับก็จะเป็นฐานแซมนะครับ องค์นี้นะครับก็จะเป็น สังคตินะครับ องค์นี้ก็สังคตินะครับ องค์นี้นะครับก็จะเป็นเส้นได้นะครับเส้นได้ จัดจ้านะองค์นี้นะครับ องค์นี้ก็เส้นได้นะครับ เป็น ปั๊มตายางนะครับองค์นี้ไม่มีปั๊มตายางนะครับแต่เนื้อสวยนะครับองค์นี้นะครับ ก็เป็น ฐานคู่นะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับฐานคู่นะครับ นี่ล้างขัด น้ำอุ่นนะครับ แปรงสีฟันขัดนะครับหลุดไปนะครับตรงองค์พระ ครับเดี๋ยวเรามาดูทีละองค์นะครับ ครับองค์นี้นะครับก็เป็นพิมพ์ใหญ่ วัดบางขุนพรหมนะครับ ก็ เป็นลักษณะนี้นะครับองค์นี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นปั๊มตายางนะครับก็เห็นเลือนลางนะครับ นี่ครับรูปเจดีย์นะครับ ต่อไปตรงนี้ นะครับก็จะเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ แซมตรงนี้ก็เนื้อ จัดนะครับ หนังเรียบนะครับ องค์ต่อไปครับก็จะเป็นสังคตินะครับตรงนี้บางพรมนะครับจะเป็น หลังตายางนะครับ สีน้ำเงินนะครับ บางพรมเป็นเนื้อแก่ปูนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สังคติเช่นกันนะครับ ก็จะเป็นปั๊มตายางเช่นกันนะครับ นี่องค์นี้ก็จะเห็นเลือนลางนะครับ ไม่ค่อยชัดนะครับ องค์ต่อไปก็จะเป็น เส้นได้นะครับเส้นได้องค์นี้ ไม่จัดนะครับ ก็ไม่มีปั๊มตายางนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับก็จะเป็น เส้นได้เช่นกันนะครับจะมีปั๊มตายางนะออกสีม่วงนะครับองค์นี้นะครับ
ไม่ใช่หรอก
ต่อไปตรงนี้นะครับก็จะเป็น ฐานคู่นะครับ ตรงนี้นะครับก็ไม่มีปั๊มตายางนะแต่ว่าเนื้อสวยนะครับเนื้อตุบตับตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็น บางขุนพรหมนะครับองค์นี้นะครับ ก็เป็นฐานคู่เช่นกันนะครับ แต่ ล้างนะครับด้วยและขัดด้วยแปรงสีฟันแล้วก็เนื้อหลุดไปนะครับด้านหน้าองค์พระนะครับ ครับก็ ทิ้งช่วงกันไปหลายวันนะครับ เห็นกันไปหลายวันนะครับสำหรับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ มาลงสมเด็จนะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ครับก็สำหรับเนื้อหาองค์นี้นะครับก็ถือว่าสวยนะครับ ฐานแซมนะครับ องค์นี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับ FC นะครับที่ติดตามกันทุกคลิปนะครับก็ ต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับเนื่องจากติดภารกิจนะครับไม่มีเวลาจะมาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเวลานิดหน่อยนะครับก็มาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นี่ก็เป็นบางพรมนะครับปั๊มตายางนะครับ ชิ้นใหญ่นะ ขออภัยด้วยครับไม่ได้จับมาที่โลกแสงนะครับก็วางวางนะครับ น้ำล้างนะครับแล้วก็ ปั๊มตายางด้วยนะครับ เป็นจะดีตรงนี้จะดีนะครับ ใหญ่นะครับบางคมนะครับ ชุดใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นโปสเตอร์นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น พระตินะครับมหา พระคุณทั้งหลายนะครับ แล้วก็พระตินะครับพระคุณเช่นกัน ใหญ่ นะครับ ได้นะครับ ขึ้นได้นะครับ สวัสดีครับ